ใครวะ <laughs> ลุ้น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  โอเคก็ กราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ อ่า Two Minute Channel นะครับวันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมแจกนะครับก็จะเป็นกิจกรรมแจก อ่า สุ่มหาผู้โชคดีนะครับที่จะได้รับเงินรางวัลจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับจากหัวหน้าเขตของเรานะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนก่อนนะครับ เดี๋ยวรอคนดูสักครู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ อ๋อเสียงเข้าอีก โทษทีครับโทษที มีผมไหมเนี่ย สวัสดีน้องเอ็มสวัสดีน้องเอ็ม น้องเอ็ม น้องเอ็มได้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 เข้ามาในดิสพี่ในในเข้าได้เข้ามาในแข่งพี่หรือยังครับ พอดีพี่ไม่เห็นอ่ะ ถ้าถ้าถ้าเกิดว่ายังยังไม่ได้เข้ามาเดี๋ยวมีรอบ เดี๋ยวมีรอบตกหล่นนะจะมีรอบต่อไปอยู่อันนี้จะเป็นรอบแรกนะครับเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆที่ อ่าคุณทางหัวหน้าแคนเขาตั้งใจที่จะให้นะครับตั้งใจที่จะแบบ แจกให้กับลูกแคนที่เข้ามานะครับอันนี้เป็นแค่รางวัลเล็กนะครับรางวัลใหญ่จะมี แจก bundle นะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอหัวหน้าแคนเราชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คนในแคนเหรอครับใช่ครับใช่ใช่อันนี้ต้องชี้แจงก่อนนะครับอันนี้จะเป็นสุ่มรายชื่อคนที่ อยู่ในแคนแล้วก็ที่ยืนยันตัวตนแล้วเท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนก็เดี๋ยวไปยืนยันตัวตนแล้วก็รอรอบต่อไปนะครับพอดีมันมี คุณคุณแอฟเขาบอกว่าเขาจะแจกอ่าหลายรอบอยู่นะครับ ก็รางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นคือจะเป็น bundle เลยแต่อันนี้ก็จะเป็นแจกเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นแค่เงินรางวัลนิดๆหน่อยๆที่ หัวหน้าแคนเราตั้งใจจะมอบให้นะครับ น้องเอ็มก็เข้าไปอ่ารายงานตัวไว้เลยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะได้ไม่ตกหล่นนะ ก็ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อ <laughs> รายชื่อของแคนทั้งหมดทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวรอคนดูแป๊บนึงนะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเพิ่มเข้าไปให้เลยแล้วกันสรุปคือเราเข้าใช่ไหมถ้าเราเข้าโอเคเดี๋ยวพี่เพิ่มชื่อเราเข้าให้แล้วกัน น่าจะตกหล่น ยองยองให้คนอื่นเลยครับ สตีฟครับโอเคไม่เป็นไรมามาร่วมสนุกด้วยกัน มาแจกเฉยๆแล้วครับหรือมาเล่นด้วย มามาเอ่อตอนเริ่มไลฟ์จะเป็นงานมาแจกครับมาแจกเสร็จปุ๊บสุ่มหาคนโชคดีเสร็จปุ๊บ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นด้วยครับ ก็มาแจกแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานครับ ไม่ครับโอเคโอเคไม่ค้างเนาะ พอดีพี่อัดไปด้วยไงอัดแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยมันกลัวว่ามันจะกินกันนี่ดึงสเปรย์ก่อนเลย โอเคโอเคมาเดี๋ยวอธิบายก่อน ว่าคืออะไร โอเคมาพร้อมละก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับก็วันนี้ก็จะมาสุ่ม หาผู้โชคดีนะครับที่จะได้รับเงินรางวัลจากหัวหน้าแคนเรานะครับหัวหน้าแคนของ ทู เอ็ม เอ็น ที ก็ เป็นคุณมิสเตอร์จอนนะครับผมก็คือคุณแอปนั่นนั่นเองที่รู้จักกันนะครับในฉายาว่าคุณมิสเตอร์จอนนะครับหรือว่าชื่อในเกมก็คือ I am John Wick นะครับก็เขาก็ตั้งใจว่าจะแจกให้กับ ลูกแคนที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อแบบว่าอ่ายินดีต้อนรับทุกคนอะไรเงี้ยครับก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับผม คุณแอฟก็ ให้ผมมาเป็นธุระให้เนาะมามาเป็นแบบมาเป็นตัวแทนในการแจกให้สุ่มอะไรให้ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นรายชื่อของคนที่อยู่ในแคนนะครับที่มีที่มี ที่ได้เข้ามาอยู่ในแคนแล้วก็เป็นสมาชิกแล้วก็ได้ทำการรายงานตัวเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นนะครับอันนี้จะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ตั้งใจแจกให้แต่ว่าเขาเขาตั้งใจที่จะแจก อ่าหลายรอบนะครับอันนี้อาจจะเป็นรอบ รางวัลเล็กรางวัลใหญ่ก็คือจะเป็น bundle นะครับที่ ที่คุณแอปเขาเคยได้พูดไว้ว่าเขาจะให้เป็น bundle เนาะว่า ใครที่สามารถเอาชนะเขาได้เขาจะให้เป็น bundle ไปเลยอันนี้ก็เลยเขามาแจกแบบว่าเป็นการกระตุ้นเฉยๆอืมอันนี้ก็ ก็เดี๋ยวมาเริ่มสุ่มกัน ก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการทีหนึ่งนะครับ มาพร้อมไหมทุกคน <laughs> อันนี้แค่หนึ่งร้อยนะรอบต่อไปไม่รู้เท่าไหร่แต่รางวัลใหญ่สุดก็คือ bundle นะครับทุกคนเขาจะให้เป็น bundle เลยนะ อ่าเดี๋ยวต้องดูเงื่อนไขอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมา พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมพร้อมพิมพ์พร้อมหน่อยครับน้องเอ็มพร้อมไหมครับ พร้อมพร้อมที่จะได้ลุ้นรับรางวัลจากคุณแอปหรือยังฮะ พร้อมพิมพ์พร้อมหน่อยครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ให้ผมมันกระตุกจังวะ โอเคพร้อมครับพร้อมครับโอเคโอเคมีแค่คนเดียวนะโอเค มาพร้อมละ ก็ถ้าเกิดว่ารายชื่อตกหล่นนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะพอดีแต่ว่าไม่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ารายชื่อมันตกหล่นเดี๋ยวคุณแอปเขาจะมีให้รอบสองแน่นอนให้แบบ เป็นอีกรอบหนึ่งแน่นอนอืม มีแจกกันยาวๆครับไม่ต้องห่วง <laughs> ก็ นี่นะครับก็ อย่างที่บอกเลยเป็นกิจกรรมที่ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับแคน ทู เอ็ม เอ็น ที นะครับกิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยหัวหน้าแคนของเราก็คือคุณแอปนั่นเองนะครับ หรือฉายาที่ทุกคนรู้จักก็คือแอมจอห์นวิกนั่นเองนะฮะ ก็ก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆจากคุณ แอปด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปไปลุ้นกันเลยฮะ ไป มาครับมาครับ ผมกดแล้วนะหมุนแล้วนะนี่ ใครวะ <laughs> ลุ้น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  <laughs> ใครจะได้อะ คุณสกายอ๋อน้องน้องไอแอมแน่เลยอะ โอเคครับผมก็ได้เราได้ผู้โชคดีแล้วนะครับก็จะเป็นคุณสกายนะครับก็คือเหลือน้องไอแอมของเรานั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวน้องไอแอมก็เดี๋ยวติดต่อรับรางวัลจาก คุณแอปได้เลยนะครับเดี๋ยวหลังหลังดิสหลังไมค์มาได้เลยนะครับ โอเคก็จบเพียงเท่านี้นะฮะกิจกรรมวันนี้